เราไม่นับเพราะเราจำไม่ได้นะฮะ เอาเอลิวิ่งเอลิวิ่ง
เอ๋วิ่งดิ เดี๋ยว ส่วน
เฮ้ย4 ครั้งแล้วนะพี่กิมจิ
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ส่วนปรุงวิ่งไหนวะ ฮะ
มันปลาดุกอะไรเนี่ยพี่กิมจิ โอ้โหเซ็งอะเซ็งครับพี่กิมจิฮะ วันนี้ครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ครั้งที่4แล้วครับพี่กิมจิโหลดซีนเสร็จปั๊บแล้วก็ตัดออกมาหน้านี้นะ4 ครั้งแล้วครับนะ จิตใจพี่ทำด้วยอะไรครับ เวลานี้มันก็เวลาประมาณจะ2 ทุ่มกว่านะ
2 ทุ่มบ้าเลยจะ5
เอ้ย
ทุ่ม
5 ทุ่มนะแล้วพี่กิมจิครับเพื่อนๆของเราที่รอดูอยู่ครับ บางคนเขาก็มาดูเนี่ยบางคนเขาก็เล่นเกมรอ
อืม
บางคนเขาก็ต้องหนี เพื่อนหนีแฟนมาดูนะทำให้ทะเลาะกับแฟนอีกนะครับ
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นพี่กิมจิครับไม่ดีนะบางคนเขามาดูเนี่ยเขาต้อง เวลาแฟนอยู่กับแฟนเนี่ยเขาต้องเสียเวลามาดูเรานะ
ใช่ทำให้แบบแฟนไม่พอใจ
เนี่ยมันนานเนี่ยทำให้แฟนไม่พอใจครับ
เออ
เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนะ
ครับ
พี่กิมจิทำอย่างนี้ไม่ถูกครับไม่ดีครับนะ
ครับผม เล่นเลยไหม
<coughs> ใหญ่เลยนะ โอเคฮะสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่จีคงจะตัดมานะ
อืม
ใส่พี่จีมากเลยวันนี้นะครับ4 ครั้งแล้วนะครับ
ระหว่างรอพี่กิมจิครับผม ไม่มีเรื่องเล่าบอกเฉยๆ <laughs> อย่าหวังอะไรมากมายครับ
สนใจ เขาแค้นแล้ว2 คนนี้ก็ไม่สนใจทั้งสิ้นครับและเรายิงมุกไปตั้งเยอะเขาก็ไม่สนครับนะ กะทิพิกซี่นะครับ
แล้วก็มีนี่ครับหมวยยกล้อด้วยนะ
หมวยยกล้อและทำหน้าตาเป็นอย่างนี้เข้าใจครับคุณหมวยใจเย็นๆครับ
ครับผม
นะ อยากดูใช่ไหมประท้วงเลยไปหน้าสถานทูตเลยไหมครับไปเกาหลีต้องไป เกาะ
เดี๋ยวเราถามมีเดียเสร็จเลย
อะไรนะ
ฮอกไกโด
เกาะไม่ใช่เกาะไคจู ออกมาครับมันมี5 ดับมีดับ4 5 6 เกาะไคจูนะฮะไม่ใช่ฮะ นี่ครับนะ
แล้วเกมเริ่มขึ้นแล้วครับผมอีก20
เกาะ
นาทีเท่านั้นฮะ
ถ้าเป็นเกาะโซจูนี่จะเมาครับ
ไม่ใช่
นะ
เกาะไม่เมาครับจะดื่มเอาแล้วเป็น Anubis Empire ที่นำอยู่ 2-1 เกมนะเจอกับ Insidious Gaming ครับถ้าชนะเกมนี้ก็ชนะไปเลยครับแต่ว่าจะชนะหรือเปล่าใช่ไหมอีกเรื่องหนึ่งครับผม
เทียเมื่อไรนี่เทียเมื่อไรก็โทรมานะ
ดูจากการเล่นอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กแน่นอนครับผม
ครับ นะ ครับ ก็ IG กับ Anubis ครับเริ่มมันแล้วนะเสมอกันบ่อยแต่ว่าคู่นี้เขาบวกกันเร็วนะประมาณนาทีที่8นาทีที่7เขาก็ซัดกันแล้วครับเขาไม่มีการมา ตั้งลงนั่งรอครับเพราะทั้งคู่เป็นทีมบุกทั้งคู่ครับ
อืม
นะมาถึงก็วิ่งซัดกันเลยครับวิ่งสู้ฟัดครับมาซัดกันต้องๆเลยครับ คือคุณเข้าใจเลยว่าคนที่อยู่คุณจะเล่นได้ทุกวันหรือเปล่านะชื่อแคนชื่ออะไรนะครับคุณเข้าใจได้เลยนะครับ
ซีโร่
นะ
ซีโร่
สนใจเราบ้างก็ได้นิดนึงนะฮะนะครับคุณพิกซี่นะครับ
เกมเริ่มขึ้นแล้วนะฮะสิ่งที่อยากจะบอกคือเกมเริ่มขึ้นแล้วครับผม
ครับ นะ ครับนะ ใช่อะไรนะคุณหมวย
อยู่ก็ไม่ใช่ครับผม
อะไรครับนะใช่อะไรฮะรถถังมีคนพาเล่นอยู่แล้วค่ะมีคนช่วยปั้นอยู่แล้วนะ
รถถังทำจากดินน้ำมันนะฮะใช้ปั้นได้ด้วยนะครับ
ครับ โอ้โหครับนะ
และเป็น Insidious Gaming ครับผมอยู่สีน้ำเงินนะบุกลงข้างล่างครับแล้วเป็นAnubis Empire ครับผมอยู่เลนล่างครับขึ้นข้างบนนะก็ตามนั้น ไม่จบสักทีครับ
ครับ เราต้องไปเล่นพี่กิมจิครับคุณหมวยครับ นะ พี่กิมจิครับ คนเดียวเลยนะ ความผิดทั้งหมดยกให้พี่กิมจิครับ
ครับผม
นะ
เหมือนคุณหมวยจะหิวมันโถนะฮะก็ให้ใจเย็นๆนิดนึงครับผม
เอามาม่าไปกินก่อนไหมครับนะ
นำให้กินบะหมี่กึ่งไปก่อน
แล้วตอนนี้ครับผมอยากจะแคปภาพตอนนี้เหลือเกินเนี่ยช่องแชทเราครับ10 อันดับล่าสุดตอนนี้เป็นผู้หญิงล้วนๆครับ
ยังดิ
เฮ้ยไอ้คุณไม่ง่ายเนี่ยอย่าเพิ่งพิมพ์ได้ปะ
กะ55ฮอตอ่ะครับผม
ฮอตนะไม่น่าเชื่อครับ20 คอมเมนต์ล่าสุดครับเป็นผู้หญิงครับ เป็นผู้หญิง3คนครับแล้วก็มาคอมเมนต์เราขอบพระคุณมากนะรายการเราเรตติ้งดีเหลือเกินครับมีแต่ผู้หญิงมาคุยกันครับ
ผมสำหรับคุณ
แล้วไม่ได้คุยเรื่องเรานะเป็นคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับคุยกันเองครับนะ
ไม่ได้คุยเรื่องเราด้วยคุยกันเอง คุยกันเองฮะ ครับผมเป็น
private กันก็ได้นะแต่ว่าแต่คุยกันก็ได้ครับนะ
ถามสารทุกข์สุขดิบกันทั่วไป
กับพระคุณมากครับผมนะแล้วคุณแมกสเทียครับมาอีกหนึ่งคน
แบน เลยขวางเรามาขวางเรา
นะฮะ แบนไม่ได้ฮะ เพราะว่าผมไม่ชอบกินแบรนด์ครับ
ครับผม
มันนี่มันตับป่าครับนะ
ไม่จ่ายตังค์ก็พูดให้เขาฟรีๆนะฮะไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ
ครับ ผมชอบโฆษณาเผื่อเขาดูอยู่ครับเผื่อพี่ต้องพี่ต๊อบดูอยู่ครับจะเอาสาลงสลายมายัดปากเราครับนะครับ
ครับผม คือหิว
นะ
ใช่ไหมกลางคืนหิว
IG สู้ๆนะ
ครับผม
ฮะคนช่างตีฝันครับ
คุณกะทินะฮะบอกว่าโหลดมาแล้วไม่ได้ยินเสียงครับผมให้หลังไมค์มาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้ที่ถูกต้องให้ครับ
ครับ
แนะนำให้เป็นสัก
มันมี 5รุ่นนะมี6รุ่นนะเป็นมีไอรอนแมนนะ
เดี๋ยวทีเอส
ไม่ไอรอนแมนมันมี กัปตันอเมริกาครับ
ครับผม
นะฮะ
ไอรอนแมนด้วยครับผมมีฮ
ไอรอนแมนมี ฮักโอ้ฮักนี่สุดยอด
ฮัก เราไล่ทีละอันดิ
นะพอเหอะนะ เผื่อเขาดูอยู่
ครับผม
นะขอโทษที่สารแหน่นะครับคุณเล่นนะคุณไม่ง่ายครับพิมพ์ได้นะคำๆเลยครับเนี่ย
ครับ
พิมพ์ได้ครับเราชอบครับใครอยากพิมพ์พิมพ์มาครับ
ครับผม
นะฮะ
และทางนี้ไหนบอกว่าเป็นเกมบุกไงฮะ
ก็พอคุณมามันเลิกบุกคุณไปเลยไปไปไหนก็ไปไปไป ไปนะฮะ
อย่างเงี้ย
อยู่นี่แหละ
<laughs>
ฟิเรนเซ่สู้ๆนะครับข้อมีข้อแม้อย่างเดียวและคุณพิกซี่ก็ยังไม่สนใจอะไรอีกครับนะ
ครับผม ครับ ไม่สนใจเรานะไม่สนใจเกม
กำลังหาลูกแคนกันอยู่ครับ
ครับแม้แต่เกมก็ไม่สนใจฮะต้อง
นะฮะ
on TS ตลอด
นะครับไม่สนใจนะครับต้อง on TS กับมันคืออะไร TS นะเป็นเกมใหม่หรือว่าไง
ครับเป็นเกม turn-based ไม่ช่างมันเถอะ
นะ แล้วมีดินสอครับผมได้ดู เสกเล่นกลครับดินสอมันจะหายไป
คันใช่ไหม
นะฮะ นี่ครับแล้วก็กลับมาแล้วก็เอาไว้ครับเรียบร้อย
ครับผม
นะ แล้วมันก็มาเจอฉากนี้มันก็นี่ฮะ จากเกมบุกครับบุกกัน2เกมที่ผ่านมา3เกมที่ผ่านมานี่บุกกันซัดกันอย่างเดียวครับแล้วก็จบกันเร็วมากไง พิกซี่ฟิเลนเซ่หัวใจแล้วครับ นะครับขอบคุณนะถ้าเกิดพิกซี่ครับไม่เอาคุกกี้มาให้เราเนี่ยเราแบนออกไปแล้วนะครับเนี่ยขอบพระคุณนะที่เอาคุกกี้มาให้เราครับ
ย้ำอีกครั้งว่าอร่อยมาก
นะ รองวดหน้าเราขอเป็นบราวนี่ครับแล้วอีกแล้วนะครับใครชอบเปิด22ครับนะแอร์ใครเปิด22ครับมันเปลืองไฟ
ครับผม ไม่ก็คุณไปเปิดประตูไว้ไง
เขาเปิดกัน 20
อย่าเปิดเยอะพัดลมมาเปิดเบอร์3แรงเปลืองไฟแอร์ต้องเปิดน้อยๆจะได้เปิด
นี่ครับ
คุณฮอตก็จะอยู่แคนบ้างนะ
พริกก็น้อยใจใครบางคนอ้าวเอาแล้วซึกิครับเอาแล้วนะ
แล้วมันชื่อผมแล้วเกี่ยวอะไรกับผมครับ
ซึกิครับไปทำอะไรครับนะ ไปวางยาไว้ในแก้วว่า I long believe you
ผมพิมพ์ผิดไอ้ผมเขียนผิด
นะ
มันเขียนว่าอิดคือบอกว่าแก้วนั้นอยู่กับคุณ
ไม่ตามคงไม่มาเอาแล้วไงครับนะ
ครับผม
นาทีนี้มอบให้กับซึกิครับผมขอตัวไปนี่ก่อนแล้วนะเคลียร์
ไปไหน
นะ
แล้วจอดเรียง
แล้วคุณหมวยก็หายไปเลยครับมาถึงมาใช่
แล้วก็ไป
หายไปนะกลับมาทักมาทายกันได้นะครับคุณหมวยนะฮะ
ครับผมใส่อีโมหน้ามึนๆมาตัวหนึ่งนะ
เรายังอยากได้ยินเสียงของคุณหมวยอยู่นะครับ เรายังอยากได้ยินเสียงอันไพเราะของคุณหมวยอยู่นะครับนะ
ครับผม
ตอนนี้เราได้เสียงคุณกะทินะครับแล้วก็คุณพิกซี่แล้วนะครับ
อย่ามา
คุณหมวยยังไม่ได้ยินนะครับกลับมาอีกทีนะกลับมาหาฉันได้ไหมกลับมาได้หรือเปล่านะครับคุณช่างตีเหล็กนะครับคุณแมกนัทนะครับ
มีอีกแล้วไม่รู้
และคนที่หายไปครับคุณไก่พัทลุงนะคุณดีพังพรคุณดีทูโอคุณจักริดหายไปแล้วนะ
พัดกีฬาพุท
คุณชาลี
กีฬาพุทกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
นะ อุชิระคุณไฮหอยขมหายไปเลยคุณโอตะคุนัทครับ
กับ
หายไปเลยไม่ทักนี่เงียบไปเลย
ตามนั้นฮะ
นะ คงจะลุ้นกันตัวโก่งครับหรือไม่ก็กำลัง
ครับผม หลับ
ดูเลตันละเว้ยนะฮะ
ผมไปดูคืนมาแล้ว
แล้ว
เมื่อคืนดูตอนแบบแล้ว
มีแค่ลุ้น
ยังไม่มีครับยังไม่มีพูดเล่น
โอเคเรา5 เกมแล้วเราไม่สนใจแชนแล้วนะฮะ นะครับตอนนี้นะฮะทั้งคู่ก็
มันอยู่ที่เดิมเลยเนี่ยมา 3 นาทีแล้วตรงเนี้ยผมดูอยู่
ที่เดิมครับ อยู่ตรงนี้ที่เดิม
ที่เธอ
ไม่ไปไกลแล้วใจ
ครับ
ขับรถถังไปไกลก็โดนยิงตาย
จะหยุดทั้งใจ ใจไปที่เธอฮะ
อยู่ตรงนี้ก็พอ นะฮะสนหรือเปล่า สนสตาร์มันร้องไง
คือในช่องแชทมี5 คน
ครับ
5 คนเนี้ยก็ไม่ได้คุยกันเองเลยนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้คุยกับเราด้วยนะ คือทุกคนมีต่างมีเรื่องมาพูดกันครับผมแต่ว่าเข้าใจกัน
ขอบคุณครับนะฮะ
โดนใบเตือนไปเลยดีกว่าฮะมาเล่นกันอย่างนี้นะจอดเฉยๆนะรถถังเสียหรือเปล่าน้ำมันหมดหรือเปล่าฮะ แต่ G10 ผม IS7 นะโอเคครับ
ครับ
หรือเพิ่มเนี้ยมีน้อยหรือเพิ่ม
โหลดไม่เป็นครับ
ไม่เนี่ยกดเนี่ย กด
ไม่เอาครับ
เดี๋ยวลกใช่ไหม
อย่าเลยครับแค่นี้ผมก็เยอะแล้วครับ
ครับผม
อย่าให้มันเยอะไปกว่านี้เลยครับ ปกติเห็นเขาไม่รับ IS7 กันนะ เซโล
อ่านว่าซีโร่
ครับมันชื่อว่าอะไรสักอย่างเนี่ยโอลจูจูนะฮะ
ซีโร่ เซโร่ วินเซโร่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ มันย่อมาจากเซลูล่าอีโลลันลัชออนไลน์ไออาร์
อะไร อย่าหลุดสิอย่าหลุดสิครับอย่าหลุดสิ
ขออภัยค่ะ ไออะไรสักอย่างเนี่ยนะ
ครับผม
รับหมดค่ะนี่ครับสนใจรับฟิเลนเซ่ไปเข้า clan ในงานหนูพิกซี่ครับนะค่าใช้จ่ายครับในการเอาฟิเลนเซ่ไปง่ายๆครับวันละ100โกครับนะฮะ
แต่ค่าตัวแพงนะฮะ
วันละ100โกครับ นี่ฮะ
สะดุ้งเฮือกฮะมาถึงหน้าแดงฮะเขินหน้าแดงเลยนะครับผม
นะครับโอ้ยกดผิดเลยนะฮะ
ครับผม ต้องเอาอะไรมาเซ่นไหว้ท่านหน่อยแล้วฮะ ตีมึนไปตีมึนไปฮะโอเค ครับผมและยังนิ่งกันอยู่นะฝั่งนู้นก็ไม่บุกขึ้นมาเลยฝั่งนี้ก็เสียเหมือนกันครับ
นะฮะ พอสกีมามันไม่บุกครับพอสกีไม่อยู่มันบุกครับ
ครับผม มา
เดี๋ยวเราสกีลองออกไปจากห้องตอนนาทีที่1นะ
ไม่หนึ่งบวกอยู่แล้วหนึ่งบวกอยู่แล้ว
อย่าพลิก
ไม่พังแม้แต่ทีหนึ่งนะฮะ อย่าพลิกเลยครับภาวนาให้เป็นอย่างนั้นครับ
ผมอยากให้มันพลิกครับสองทีนะ
เป็นอะไรฮะ
พลิกครับ
ครับผมเผ็ดไหมฮะ
เนี่ย ตอนนี้เผ็ดครับ เผ็ดมากฮะ
เผ็ดหน้าแดงนะโอ้โหหน้าแดงปากห้อยนะฮะ
ครับนะฮะ จ้า จ้า
ร
จ้า
อฟังผลครับรอฟังผลนะฮะแล้วนี่ครับผลออกมาแล้วครับทุกคนไปบุกแล้วครับผมทาง
ครับโอ้
อนุบิสครับผมวิ่งไปทางซ้าย3คันฮะ
สุดยอด ครับ
แล้วผลจะออกมาเป็นยังไงต้องติดตามดูว่าเหมือนจะยาวครับผมรอบนี้ฮะ รอกันอยู่นะฮะรอกันอยู่ครับผม
แล้วตอนนี้ครับ ด้านซ้ายนะฮะมากันเยอะครับ
ครับผม
ผมว่างานเข้าแน่ๆครับถ้าเกิดทางด้านทีม
เยอะ
IG ไม่มากันนะกราบซ้ายนี่งานเข้าครับ
เพราะว่าทางอนุบิสมาเยอะมากมาเยอะมาก
เพราะว่า มาเยอะมากครับมาเป็นชุดเลยเข็นมา1
แล้วยังไม่
2 3 4 5 คันครับ6 คัน
เห็น IG นะฮะเราต้องตามหา
ครับ
IG ซะหน่อยแล้วครับผมอนุบิสเอ็มพายก็
งานเข้านะฮะ
ครับผมมาเยอะมากมาเยอะจริงครับผม
ครับต้องมาดูว่า IG ครับจะใช้ลูกเล่นลูกไหนนะหลุดตรงนี้ไปได้ครับเอาแล้วเจอนะครับโอ้ย
แล้วเจอ ไม่ต้องถามถึงแล้วครับเจอแล้วครับ
นะ ครับ
IG ฮะแล้วกำลังจะดูโอ้โหแล้ว
โอ้ยเนี่ยฮะ
เยอะเกินไปฮะ
เพียบครับนะไล่สกีผ้าอะไรกันนะ
แล้วไปยิง เรียกเขาออกมาครับผมเขารู้ตัวแล้วว่าตัวเองมาจากทางไหนนะฮะแต่ว่าอีกทางนึงฮะซ้ายมือก็ยังมีคนรออยู่อีก2คันเช่นเดียวกันครับ แล้วยังไงฮะจะบวกไหมแล้วพยายามจะอะไรนะแหลมไปแซบครับผมโอเคนะก็พยายามไปแหลมออกไปยิงเขาเรื่อยๆครับ
ครับ
แล้วช่องแชทเราก็เหมือนจะลุ้นเกมด้วยนะฮะตอนนี้เกมก็ มาถึงจุดที่มันผมเลยต้องบวกกันแล้วนะฮะโอเคครับผม ก็พยายามไถไปเรื่อยครับถังคันนี้จะแถไปเรื่อยครับผมแถไถไปเรื่อยฮะ
ครับ
แล้วมีเพื่อนมาช่วยแถด้วยครับโอ้โหมาเพื่อนมาถึง3คันครับแล้วตรงนี้3คัน3 ต่อ 3ฮะ
เวลาโอ้โหแล้วเวลา1 นาทีแล้วมันยังอยู่ครบเลยเนี่ย
ใช่ครับผมแล้วก็ยัง
โอ้โหไม่รู้ว่าจะรอดถ้าเกิดมันจุดตรงนี้เสมอครับเล่นใหม่นะ
แล้ว มากัน4คนแล้วตอนนี้ในไม่ใช่ในรถถังนะมี4คนเลยนะครับ
ครับ โอ้โหเนี่ยฮะ4 คันเฮ้ยอย่าเสมอนะครับขอให้มีผลสักทีเถอะนะใครตายก็ได้ครับสักคันหนึ่งนะเราไม่อยากให้เสมอนะ
เป็น IG ตายจะดีมากครับผมสักคันหนึ่งครับ
ใช่ครับมันจะจบแล้วจะได้กลับบ้านครับนะ
แล้ว IG นี่รู้ว่าจะหมดครับผมแพ็ค5มาเลยฮะไม่สนใจฐานแล้วครับแพ็คมาดันแล้วครับจะเอาชนะไว้ก่อนนะเพื่อตีเสมอขึ้นไปได้ฮะแล้วยังไงฮะยังไงฮะมาเลยครับแล้วมาหยุดไว้ครับผม
อยู่ไปก่อนครับ
แล้วนี่ครับโดนเขายิงมาควัน้ขึ้นเลยฮะมองไม่เห็นแล้วครับผมตอนนี้ควันมันเยอะไปหมดแล้วก็ถอยหลังมาหลังเขาฮะแต่ฝั่งนู้นมาอีก3 คันนะ
อุ ย อานุบิด อานุบิดแย่แล้ว
ตอนนี้เป็น3-4ครับ3-5เรียงหน้าเข้ามาแล้วเป็นอนุบิสเอ็มพายที่พังไปก่อน3คันแล้วฮะ เป็น IG ครับที่ยิงได้แล้วก็เป็น
ครับ
IG ที่ชนะไปครับผม
โอ้โหนะฮะใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ งานเข้าแล้วครับ
แล้วก็จะมีเกมที่5ครับผมก็
นี่ครับโอ้โหน้องกะทิไม่น่าพิมพ์เลยนะอยู่นานๆค่ะนะ
ครับผมไม่ต้องรีบไปไหนครับผม
และเป็นไงครับ เสมอกันเลยนะ
ก็อยู่กัน2คนพิมพ์ชื่อคนเดียวครับผมก็
ครับ
ขอให้ฟิเรนเซ่โชคดีครับ สวนปรุงใช่ไหม
มันก็เสมอกันเลย
สวนปรุงใช่ไหม
นะจะพิมพ์ทำไมครับ นะ พอพิมพ์มาอย่างนี้มันเสมอกันต้องอยู่ต่อครับ